กันเนาะ ทานผัดสายบัวนะคะเย็นนี้เพื่อนๆ ไปขึ้นนะคะเพื่อนๆเริ่มยุบแล้วนะ จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ เพราะว่าในสายบัวเขามีน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำออกมาจากสายบัว ช่วงนี้ก็มีสายบัวให้กินบ่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าฝนนะคะ สายบัวแบบเยอะ ทานผัดสายบัวด้วยกันค่ะ ทานผัดสายบัวด้วยกันนะ มีน้ำออกมาเยอะนะ วันนี้เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราชอบเราก็ใส่ไปเป็นเม็ดแล้วก็เวลาทานก็กัดกินไปเลยนะคะ เพื่อนเห็นไหมเริ่มยุบแล้วนะ เวลาเราทานนี่คือแบบ หวานนะ ผัดสายบัวนี่จะหวานในตัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ อ่อนเนาะอ่อน อร่อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ สายบัวอาจจะดูเยอะแต่เวลายุบแล้วเหลือสายบัวเยอะนะคะทุกคน หน้าฝนเนาะ หอมแล้วก็ใส่สายบัวลงไปเลย สายบัวนี่คือเรา ล้างทำความสะอาดมีน้ำออกมาเยอะนะ วันนี้เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ กระเด็น หมูสับนะคะโอ้ยหอมมากๆเลย จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะน้ำออกมาจากสายบัวเนาะ เริ่มยุบแล้วอีกหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะคะเนาะ เริ่มยุบแล้วอะไรขึ้นนะคะเพื่อนๆเริ่มยุบแล้วนะ จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ เพราะว่าในสายบัวเขามีน้ำนะคะเพื่อนๆคุณนายจะเอาไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาตหยิบจานนะคะเพื่อนๆ นิดเดียวนะคะเพื่อนๆจ้ะเราก็ผัดไปนะคะเนาะ ไป ใส่ผงปรุงอะไรขึ้นนะคะเพื่อนๆเริ่มยุบแล้วนะ จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ เพราะว่าในสายบัวเขามีน้ำนะคะเพื่อนๆมากมากเลย เดี๋ยวมันจะชิมรสดูนะคะเพื่อนๆน่าจะได้แล้วนะ เริ่มยุบแล้วอีกหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มเยอะแล้ว ออกมาจากสายบัว ช่วงนี้ก็มีสายบัวให้กินบ่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าฝนนะคะ สายบัวแบบเยอะมันขึ้นนะคะเพื่อนๆเริ่มยุบแล้วนะ จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ เพราะว่าในสายบัวเขามีน้ำนะคะเพื่อนๆ ด้านนอกก็มีเสียงฝนนะคะเพื่อนๆนะ แค่นี้แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า สายบัวจะยุบนะคะเนาะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆนะ สายบัวเยอะนะคะทุกคน หน้าฝนเนาะ หอมแล้วก็ใส่สายบัวลงไปเลย สายบัวนี่คือเรา ล้างทำความสะอาดแบบบุบๆนะคะเนาะเรา ไม่ได้ชอบเผ็ดเนาะ มากๆเลย เดี๋ยวมันจะชิมรสดูนะคะเพื่อนๆน่าจะได้แล้วเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆบางคนก็ คือแบบว่า ไม่ใส่ก็ได้เนาะพริกเนาะพูดถึงพริกนะ อันนี้คือ น้ำออกมาแล้วนะ อร่อยแล้ว เพื่อนๆค่ะ กระเด็น หมูสับนะคะโอ้ยหอมมากๆเลย เดียวนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ผัดไปนะคะเนาะ ผัดไป ใส่ผงปรุงด้วยเพื่อนๆค่ะ กระเด็น หมูสับนะคะโอ้ยหอมมากๆเลย บ้านเราชอบเราก็ใส่ไปเป็นเม็ดแล้ว ก็เวลาทานก็กัดกินไปเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเริ่มยุบแล้วนะ ในสายบัวจะมีน้ำอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆไม่ใส่พริกไป2 เม็ดนะ พริกที่แบบว่าเราแค่ผ่าซีกเฉยๆนะ เอาแค่ขึ้นนะคะเพื่อนๆเริ่มยุบแล้วนะ จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ เพราะว่าในสายบัวเขามีน้ำนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะ กระเด็น หมูสับนะคะโอ้ยหอมมากๆเลย แบบบุบๆนะคะเนาะเรา ไม่ได้ชอบเผ็ดเนาะ จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะน้ำออกมาจากสายบัวเนาะ เราจะตักใส่จานกันเลย ผัดสายบัวกันเนาะ ทานผัดสายบัวนะคะเย็นนี้เพื่อนๆ ก็จะมีน้ำออกมาจากสายบัวนะคะเพื่อนๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยมาขอเร่งไฟก่อนนะคะเนาะเร่ง ด้านนอกก็มีเสียงฝนนะคะเพื่อนๆนะ แต่กรอบๆแล้วเราจะไปผัดนั่นคืออ่อนอร่อยนะ เคี้ยวง่ายนะคะเนาะ คนแก่ชอบทานนะคะเนาะ น้ำออกมาแล้วนะ จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะน้ำออกมาจากสายบัวเนาะ เพื่อนๆค่ะ กระเด็น หมูสับนะคะโอ้ยหอมมากๆเลย ทำไมจะเอาไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาตหยิบจานนะคะเพื่อนๆ แค่นี้แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า สายบัวจะยุบนะคะเนาะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆนะ อร่อยแล้ว มีน้ำออกมาเยอะนะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ กระเด็น หมูสับนะคะโอ้ยหอมมากๆเลย บ้านเราชอบเราก็ใส่ไปเป็นเม็ดแล้ว ก็เวลาทานก็กัดกินไปเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเริ่มยุบแล้วเนาะใส่บัวเยอะนะคะทุกคน หน้าฝนเนาะ หอมแล้วก็ใส่สายบัวลงไปเลย สายบัวนี่คือเรา ล้างทำความสะอาดเพื่อนๆค่ะ กระเด็น หมูสับนะคะโอ้ยหอมมากๆเลย จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะน้ำออกมาจากสายบัวเนาะ ทานผัดสายบัวด้วยกันค่ะ ทานผัดสายบัวด้วยกันนะ เริ่มยุบแล้วอีกหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะคะเนาะ เริ่มยุบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสายบัวอาจจะดูเยอะแต่เวลายุบแล้วเหลือนิด แต่กรอบๆแล้วเราจะไปผัดนั่นคืออ่อนอร่อยนะ เคี้ยวง่ายนะคะเนาะ คนแก่ชอบทานนะคะเนาะ รสกับน้ำตาลไปเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะ เริ่มยุบแล้วเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มยุบแล้วบ้านเราชอบเราก็ใส่ไปเป็นเม็ดแล้วก็เวลาทานก็กัดกินไปเลยนะคะ เพื่อนเห็นไหมเริ่มยุบแล้วนะ แล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆบางคนก็ คือแบบว่า ไม่ใส่ก็ได้เนาะพริกเนาะพูดถึงพริกนะ อันนี้คือแบบบุบๆนะคะเนาะ